เป็นทางการนะคะไฮคลาว
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ในนามของพิมรี่พายนะคะ
ค่ะอ้าว
ข่าวด้วยสิ
อ๋อ
ไฮข่าวเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย
ไฮคลาวเหรอคะ
ก็อย่าลืมติดตามเพจขายทุกอย่าง
ไม่ใช่พิมรี่พายขายทุกอย่าง เดี๋ยวไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์วันนี้ค่าย
อ๋อไฮคายเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ เป็นค่ายใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ
เราหมายถึง 3 คนนะคะ มีพี่กอล์ฟ
ค่ะ
Fucking Hero มีพิมรี่พายแล้วก็มีพี่หลุยค่ะ
ครับผม
ไปไปมาเจอกันได้ไงครับ
พิมได้มีโอกาส ทำเพลงค่ะ อย่านะคะนะคะอย่านะคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าพิมอยากทำของพิมเอง
ค่ะ
นะคะ
ครับ
เพราะว่า เนะ เกเรเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ว่าไลฟ์เราจะได้แบบว่า tie-in ไงว่า
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
พิมรี่พายชุดสีชมพู
โอเคโอเค
ไอ้ตรงเพจพิมพ์ริพายออกแล้ว
เฮ้ยถ้าไลฟ์ขนาดนี้ ถ้าไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลย
โอเคชัดเจนแล้ว
โอเคโอเค
ดีกว่า
จะได้รู้พิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
ครับผม ครับ
ก็
เอาเรื่องเอาเรื่องค่าย
อ่ะเขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
อ่า
คือน้องเนี่ย ก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ยอยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบให้ทำนู่นทำนี่
ครับ เออ
อืม
อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะมันก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่กอล์ฟ Fucking Hero ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร ก็ต้องเล่า พี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงหนึ่งปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นพี่หลุยก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอเราก็มีการนัดกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมพ์ก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบไงคะเราไม่ค่อยเอาใคร
ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นคนอื่นยังมาไม่ถึง
ใช่ ถ้าเจอคนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอามึงอะค่ะพี่
นั่นแหละครับผมเผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลยช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะ
เออเออเออ
ยุ่งกับพี่พออะไรเงี้ย
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้ถูกใจ
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
ส่วนตัวถูกใจค่ะแล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะแบบที่ผ่านมา
พิมพ์อะ กลัวแบบว่าพอเดินช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองนะคะเดินเข้าสารแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะบอกผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน พากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้นะคะ
เอาก็เพลงมันฮิต
มันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะอยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย
เพลงฮิตมันก็ดีไง
อืมที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
นะคะ ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังอีก
ดี
เช็คเขาเช็ค
เขาเช็ค
ยัง
เขาเช็คให้
ไง
อีก
เราเขา
เช็คว่าเสียง
เขาเช็คว่ามัน
เช็คให้เรา
เข้าไหมอ๋อ
ได้หรือเปล่าเรื่องปกติเขาไลฟ์แต่ในเพจเขาไม่เคยเจอคนอื่นไลฟ์มาก่อน
โอเค
ฉันไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะปกติว่าพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะชี้แจงนะคะจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะแต่พิมพ์คิดว่ามันไม่ใช่เวของพิมพ์เพราะพิมพ์เป็นแม่ค้าพิมพ์ควรจะคุยกับแค่ลูกค้าเพราะพิมพ์ไม่ใช่ศิลปินยังไม่ใช่นักธุรกิจยังไม่ใช่ดารายังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไป
อืม
นะคะเพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้
อืม ครับ เอ
นะคะ
อ
ขอบพระคุณค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น
เออ
ใช่ไหมฮะ
ก็ เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆ อันนี้บอกเลย
แต่อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ
เออ
ว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยนลุคยังไงหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
แบบเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา เราอยากขายแล้วก็ตามใจเรา แต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ย
อืม
มึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้ มึงอย่าเพิ่งเล่น มึงค่อยพูด อย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงๆกว่านี้หน่อย
อืมอืม
มึงไม่รู้จักการมองเหรอ มองอ่ะ มึงมอง เอาใหม่เต้นใหม่
ใครทำมึง
พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้ เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อย่าให้มัน งง ปกติไลฟ์กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปินมันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
อ่ะแล้ว
แล้วไหน
ล่าสุดคือเห็นว่าเพิ่งได้
แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไงกับพี่กอฟบ้าง
อ๋อมีเงินค่ะ
อ๋อเป็นนายทุน
เป็นในทุน
ใช้เงินเป็นเรื่องของพวกผม
ลงไปเยอะไหมครับ
อืม
ลงไป
ไอ้ไอ้
กี่หลักดีคะ7 หลัก8 หลัก
ไอ้ไอ้ ไอ้ พอก่อนอันนี้ข้ามไปก่อนครับผม
เออ
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเองเลยเนี่ยค่ะ
พิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมพ์เอง พิมพ์ทำด้วยใจหมด อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกันค่ะ
พี่ก๊อฟสร้างความ
เชื่อมั่น
เชื่อถือเชื่อมั่นให้กับพิมพ์ยังไงบ้าง
เชื่อมั่นยังไงบ้าง
ก็ทำงานให้เขาดูครับ
อืม
ผมก็ทำผมไม่มีอะไรเลยผมก็คือผมมาแต่ตัวโทโยแกง <laughs>
โอ้ย
แล้วผมก็เอางานที่ผมทำน้องๆน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไรได้
ค่ะ
พี่พิมคาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ คือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้ว จะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างนึงด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับนู้นแต่จะไปค่ะ แต่ไม่คาดหวัง
กับรางวัลที่เพิ่งได้รับ
เห็นพี่เขาบอกว่าเราจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะ ไปมาแล้วด้วยค่ะ แต่ติดโควิดกลับมาก็เลยพักก่อน
ตมไม่ให้เข้าจะไปแล้วแต่ตมเขาบอกเอ้ยไม่ให้เข้าเดี๋ยวรอก่อนครับ
เออ อ่ะ อ่ะอย่างพี่ก็วางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไงบ้าง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับเราคงไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราคือเราอยากไปถึงตรงจุดนั้นและจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริงๆแล้วเราก็มี หลายหลายท่านหลายๆค่ายเขาก็ให้ความรู้เรามากมายคุณโอมค็อกเทลพี่วุฒิโฟโนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเราแล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเพียงค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกันก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับในขณะนี้ก็กำลังจะไปเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆคนด้วย
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไปทัวร์อินเตอร์แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าฝันณถึงจุดนั้นครับพยายามเพราะว่า มันก็คงถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักทีครับ
กับรางวัล Rookie of the Week ของทีรายการ Team of Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความ รู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอา เหรอ
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลยพูดสิ
ยังไม่ได้ถาม
มึงพูดสักขนาดนี้ว่ากูจะกล้าพูดอะไร
ยัง
ให้พูดอะไร
ให้พูดอะไร
อย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขามาอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้วตอนนี้เราก็
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเฮ้ยงั้นเราจะต้อง ใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์จะต้องเรียนรู้อะไร
แล้ววันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับที่ความที่เราเป็น MD
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลยวันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขา ด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะซ้อม
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
อย่าไปบอกเขาหมดสิไปซ้อมเต้นสิเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ตามถึงตี 4เลยท้อนอนก่อน
ซ้อมเต้นหน่อยเราไปซ้อมเต้นม
เกิดหัวอะไร
ซ้อม
า
สักอย่างแล้วนะ
เต้นเมื่อกี้นะครับ ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตี
ครับผม
4
เล่นดัมมี่
ไม่ใช่ แล้วก็เขาก็พยายามครับผมเห็นจริงๆผมรู้ว่าพิมเนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริงอันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับเพราะฉะนั้นขอโอกาสเราหน่อยวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างพี่พิมเองกดดันไหมฮะแบบดูหลายๆคนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
ไม่เรากดดันไหมอ่ะ
เปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
ก็พูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่งคนสวย
เออเออ
คนรวยคนดัง
ไม่
จ้ะ
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
คนมั่นใจ ไม่มีค่ะ
เออ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
ดู
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายเองแต่แรกอ่ะจะมารอพี่ก๊อฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียวเราอยาก
อ๋อ
จะมีเพื่อนเจ๊ง
อย่างน้อยมีคนให้ด่า
มั่นใจ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ความในใจของ
บอกสื่อไปว่ามั่นใจในตัวพวกเรา
เราอยากจะมีคน ให้ตราหน้าเอาไว้ได้ถ้าเราทำคนเดียวเราก็
โอ้ เจ็บเอง
เราก็ไม่รู้จะไปด่าใคร
เราไม่จะไปด่าใคร
แต่อันนี้รู้ว่ามึงทำนะ
ได้นั้นแหละ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเลย
พี่ก๊อฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับแต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วเราได้พิมพ์ได้หลุยมายืนข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไรครับ
ค่ะ
นะครับ
เห็นว่านอกจาก
แต่พี่ก๊อฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆไตรมาสนะครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะ
ไตรมาส อะไรนะ
อะไรนะครับพี่ก๊อฟ
ครับ เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่ของผมอีกแล้วก็จะทำยาเบาหวานขาย
ธุรกิจเยอะมากครับ
ยาว
นะครับ
คือบางทีแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว
อ๋อ
โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าสำเร็จไหมไม่สำเร็จ
ยืมตังค์แหละยืมแหละ
ฝากลงทุนให้หน่อยนะครับผม
ยืมตังค์
คุณพิมรดาพร
อย่างพี่ๆทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกัน3คนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีของเราดูแลกัน
เราขัดแย้งกันเป็นประจำ
เอา
เราทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
อืม
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกันหมดเลย
ทะเลาะกันทุกวัน
ใช่แต่ว่า
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมครับกับเรื่องทางนั้น
โอ้ย
คืออย่างนี้ฮะ
กลัวเจ๊งก็เหรอ
เรื่องแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาทะเลาะกันแตกคอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่หรอก
ทะเลาะกัน
ไม่หรอกทะเลาะกันอยู่แล้ว
ตลอดเวลาครับ
อย่าว่าแต่เรื่องผลประโยชน์ครับเรื่องอื่นก็ทะเลาะกัน
เรื่องไม่เป็นเรื่องนี้อะไรก็ทะเลาะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทะเลาะ
เรื่องนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ่ะ แล้วถ้าถามว่ากลัวเจ๊งไหมเราเป็นหนึ่งในลงทุนเรื่อง
เรื่องอะไรไม่ก็
อ๋อดิฉันไม่กลัวเจ๊งหรอกค่ะดิฉันทำหลายอย่างเจ๊งอันนี้ก็ไปทำจับนั้นใหม่
เงินด้วย เลือกถูกคนด้วยพี่ก๊อฟดูดิ
สบายใจแล้ว
เอ อไม่เจ๊งหรอกค่ะ
สบายใจแล้ว
แสดงเราก็พร้อมเติมเงินตลอดใช่ไหมครับ
มาเถอะจ้ะ
อย่าให้มันเป็นอย่างนั้น
ถ่ายไว้หลายๆ
รู้
เลย
กล้องนะ
ไหมครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน YouTube ไปตลอด
ไลฟ์ลงไปเลยไลฟ์ไปทั่วโลกเลยนะให้ทุกคนเห็น
มาเลยมาเลยมาเลย
เห็นว่านอกจากนี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะเลยใช่
ใช่
ใช่ครับ
มีครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะวันนี้ที่มายังมาไม่ครบ
ค่ะ อ๋อ
มีคนที่ กำลังคุยกันอยู่
ใช่แล้วก็ใครที่มีผลงานสนใจก็ลองส่งมาที่ Facebook Page ของค่ายได้ครับ
กับคนที่จะมา
ชื่อพิมรี่พายขายทุกอย่าง
ไม่ใช่ ไลน์ข่าวเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อ
เอาเรื่องเพลงมาไว้ตรงนี้
เอาเรื่องแม่มา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน
เอะอะมันจะขายมันมีจริงๆไง ซะหน่อยนะ
กับน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายนี้มันจะต้องมีลักษณะยังไงฮะ
จริงๆก็ต้องโดดเด่นก่อนเลยครับในไม่ว่าจะแนวดนตรีอะไรสไตล์อะไรเขาควรจะต้องโดดเด่น
มั่นใจ เออ
จนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่พิมมีให้คำแนะนำน้องๆไหมฮะ
พี่พิมพ์ แนะนำน้องที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่ายร่วมงานกับเรา
โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรับกับความดังไม่ได้อย่ามา
อ๋อ
พูดไม่จบอย่าพูดไม่จบ
เราอย่าหยุดหายใจ อย่าหยุดหายใจ
ถ้ารับกับความเขาเรียกว่าปังไม่ได้ไม่ต้องมา
ครับ
อย่างนี้พอเป็นศิลปินแล้วมันทำให้การขายของเราต้องลดน้อยลงไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ใช่
เอาไม่ค่ะจัดเวลาได้ค่ะ
ตั้งแต่เป็นศิลปินขายเยอะขึ้นด้วย
ขายหนักกว่าเดิมครับ
ขายหนักกว่าเดิมอีก
จัดเวลาได้
อืม